ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนคือเอาแต่กดต้นทุนสินค้า แล้วขายราคาถูกเพื่อสู้กัน แต่พาวกล้าพูดตรงนี้เลยว่า คือพาวยอมขายของแพงนะ แต่อยากให้ลูกค้ากินแล้วเห็นผลแล้วติดใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำมากกว่า อย่างปกติโกโก้พาวไม่รู้ที่อื่นทำไงพาวขายโกโก้มาจะห้าปีแล้ว อันนี้คือสูตรที่พาวทำมาอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบโกโก้ที่รสชาติหอมกลมกล่อมและสารสกัดก็คือจัดเต็มเข้มข้นเหมือนเดิม ตัวนี้คือเป็นโกโก้ดีท็อกคุมหิวขับของเสียเคลียร์ลำไส้ ตื่นเช้ามานะกินโกโก้สองซองก่อนนอนตื่นเช้ามาคือพุงยุบอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เรื่องของสัดส่วนอะไรแบบนี้คือจะชัดมากๆ เจ็ดถึงสิบสี่ วันกินอย่างต่อเนื่องวันละสองซองพาวกล้าท้าให้ลองได้เลยว่าตัวเบาหวิว โกโก้ลดน้ำหนักคุมหิวพาวขายดีทุกสูตรทุกยี่ห้อที่พาวทำอันนี้พอแตกออกมาเป็นพราวโกโก้ซึ่งพาวบอกเลยว่าพาวอยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจกับโกโก้ไซส์กระสอบที่พาวทำมาหนึ่งกระสอบอะสามสิบซองคุณพี่สามสิบซองเด้อบอมแมนสิบห้าซองบอมแมนยี่สิบซองคือซองมันใหญ่มากเห็นปะเทียบกับตัว แล้ววันนี้จะมาให้โปรพิเศษปกติอะหนึ่งห่อแบบนี้ขายอยู่เก้าร้อยเก้าสิบคุณพี่หนูบอกเลยนะหนูขายแพงเพราะหนูขายขายขายของดีหนูไม่ได้เน้นแต่ถูกและไม่มีคุณภาพ ถ้าคุณพี่อยากเสียเงินแล้วจบอยากเสียเงินแล้วรู้สึกว่าคุ้มหนูคือทำหนูคือคำตอบหนูคือตอบโจทย์แต่ถ้าคุณพี่เน้นถูกอย่างเดียวแต่แต่ไม่ได้อะไรโอเคไม่ใช่หนูแน่นอน วันนี้คุณพี่หนูให้โปรแบบนี้เลยหนึ่งห่อสามสิบสอง เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแถมอีกหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง หกสิบซองเจ็ดร้อยเก้าสิบและช่วงนี้ช่วงเปิดตัวขออนุญาตแถมตัวนี้ให้คุณพี่ไปลอง นี่คือชามะนาวคุมหิวคุณพี่จ๋าใครที่กินจุกจิกระหว่างวันคุมหิวตัวเองคุมปากตัวเองไม่ได้หนูให้เอาตัวนี้ไปกินนะคุณพี่ชงกินวันละสองซองช่วยในเรื่องของการลดอาการหิวจุกจิกได้โอเคแหละมันก็ยังกินข้าวได้เหมือนเดิมแต่มันจะรู้สึกว่ากินแล้วอิ่มไวขึ้นนะคะหนึ่งห่อนี้หนูขายอยู่ปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบมีห้าซองหนูให้คุณพี่ไปเลยสามซองแบบนี้ สามซองแบบนี้โกโก้หกสิบซองส่วนอันนี้สิบห้าซองซองละห้ารวมกันเป็นเจ็ดสิบห้าซองเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคุ้มไม่คุ้มคุณพี่คิดเอาหนูบอกเลยว่าถ้าคุณพี่ได้ลองกินของหนูคุณพี่จะติดใจคุณพี่จะรู้สึกถึงการจ่ายเงินแล้วและได้ของที่ดีได้ของที่คุ้มค่าได้ของที่กินและเห็นผลจริงๆแล้วไม่ได้แพงเกินไปแน่นอนค่ะ